มีการมีแฟนคลับคือมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแล้วก็แบบว่าให้ไปข้างหลังแล้วก็ล้อมวงร้องเพลงอะไรเงี้ยก็ ต้องบอกว่าตกใจครับตกใจแล้วก็คือเราไม่รู้มาก่อนแล้วก็งงว่าโอ้โหมีคนมาเซอร์ไพรส์วันเกิดซึ่งเลยวันเกิดมาแล้วนะครับก็ยังอุตส่าห์มาทำให้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆขอบคุณน้องขวัญด้วยนะครับ